คือ สไตล์ของลูกทีมหรือวิธีการเล่นของลูกทีมเนี่ยมันมัน เราไม่ได้ใช้สนามใหญ่มา มาสองอาทิตย์ละ
อืม
ฝนตก
อืม
เป็นหญ้าเทียมซะเยอะ
อืม
พอไป ฟีลลิ่งของของสนามเนี่ยมันมันก็ไม่ได้
ครับผม
นะครับมันก็เลยก็มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับเด็กทั้งทีม ก็สร้างประสบการณ์ให้เด็กๆเพื่อเพื่อเป็นอนาคตใหม่ของของทีมสุราษฎร์
ครับ ครับผม
ครับ
จุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยครับที่อยู่ดีบอลนำอยู่แล้วอยู่ๆพลิกมาแพ้เนี่ย
อ่า ตรงนั้นเราไม่โทษผู้ตัดสินมันเป็นมุมมองของเขากับ
ครับ ครับผม
มุมมองของผู้ตัดสินกับมุมมองของของโค้ชเนี่ยมันยังไงก็แตกต่าง
ครับ ครับผม
ทุกลีกทุกเกม
ครับผม
นะครับมันก็จุดเปลี่ยนพอจุดเปลี่ยน สมาธิเด็กเริ่มเสียคือมัน
ครับผม
บางคนเพิ่งเล่นประสบการณ์ในเรื่องของของการเล่น Football อาชีพมันก็จะ น้อยลง
อ
พอสืมาธิเสียก็มาลูกที่สอง
ม ครับ
ลูกที่สาม
ครับผม
ครับ
อยากให้พูดอะไรเกี่ยวกับเลขสองเลยครับว่าทีมจะมีการปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับผม
คือณตอนนี้ก็ให้ให้การจะปรับเปลี่ยนหรือเสริมเติมผู้เล่นเนี่ยขอให้เป็นเรื่องของทางสโมสร
ครับผม
แนวทางของสโมสรจะเป็นคน คนกำหนดทั้งหมด
ครับผม
ผม โค้ชและสตาฟแล้วก็ผู้เล่น
ครับ
มีหน้าที่ ตามนโยบายของของของทางประธานสโมสร
ครับผม ครับผมอืมฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับผม
อ่าฝากแฟนบอลของสุราษฎร์ให้มา กำลังใจเด็กชุดนี้ถ้าเด็กชุดนี้ยังได้ไปต่อในเลขสอง
ครับ
ให้กำลังใจเด็กๆเพื่อเพื่อเป็นอนาคต ของของทีมสุราษฎร์
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ